ไม่มีไม่มีอะไรครับก็ขอโทษ พี่เขาแล้วก็กระทบกระทั่งกัน มันก็เป็นเรื่องของอารมณ์เนาะมันก็ ใจร้อนกัน ผมก็ไม่ไม่ก็ต่าง ผมก็ผิด ผมก็ผิด ยอมยอมรับผิดก็จะขอโทษพี่เขา
อ่าน้องครับ
ครับของผมก็ส่วนผมก็
ก็ผิด
จริงก็ ไม่มีอะไรไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกับพี่เขาครับ ก็ตามที่ท่านนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยครับที่เคยเขาให้นโยบายไว้กับ นักจักรยานที่จะมาเก็บตัวแล้วก็จะไป เอ่อแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ต่างๆเขาก็จะให้นโยบายไว้ตลอดว่าหนึ่งก็คือเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬา แล้วก็สองก็ เอ่อให้ปั่นให้เป็นมิตรกับประชาชนที่เราที่จะต้องไปอยู่ตลอดเขาให้ไว้เอ่อให้นโยบายไว้ตลอดอยู่แล้วครับ ก็ส่วนผมก็ไม่มีอะไรไม่ติดใจเอาความครับ